สาวๆจะไปที่ไหนกันคะนั่นนะคะ
สลังมังกรจะไปเที่ยวสลังมังกรทะเลแหวก
จะไปเที่ยวสันหลังมังกรทะเลแหวกนะคะ
ตอนเช้าจะสวยมาก
นั่นนะ โอ้โหพอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บหอมกะปิค่ะ เหมือนก็จะได้กินน้ำพริกกะปิเนาะแสดงว่าแถวนี้ทำ ทำกะปิเนาะ กะปิทำจากเคย เรากำลังจะลงทะเลกันนะคะ โดยเรือนะ <laughs> ก็จะเป็นสะพานไม้ธรรมชาตินะคะ สะพานไม้ เจอละพาหนะที่จะพาเราไป อันนี้น้ำขึ้นหรือน้ำลงค่ะ น้ำกำลังจะลงนะคะ ดังนั้นพอน้ำกำลังจะลง เราก็จะเห็นทะเลแหวก
ไปถึงอาจารย์สันหลังกำลังเปิด
นั่นสิ
เก็บภาพเฉพาะพระอาทิตย์สะท้อนนะก่อนนะ เรียนผ่าน ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงเรียกทะเลแหวกค่ะ
เพราะว่าสลังมังกรมันจะเป็นน้ำมันจะแหวกอ่ะมันจะแหวกยาว สี่จุดแปด กิโลนะ
สี่จุดแปดกิโลนะที่นี่นะแต่
ความยาว อ่ะที่นี่
มันแตกต่างจากทะเลแหวกที่กระบี่ยังไง
จะเป็นกลางทะเลเลยเป็นกลางทะเลไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรความยาวจะสวยหาดสวยมากเลยยาวด้วย
มันเป็นทรายหรือเป็นอะไรคะ
เป็นทรายเป็นเปลือกหอยนะคะ
เป็นเปลือกหอยใช่ไหม
เป็นเปลือกหอยล้วนๆเลยไม่ใช่เป็นทรายบางทีถ้าเราไม่สังเกตเราไม่รู้นะเราคิดว่าเป็นทรายธรรมดาเราเอาจับมาดูเรามาดูว่าเป็น
อืม
เปลือกหอย แต่ว่าเป็นเหล็กละเอียดแล้วก็จะเหลืองยาวไปสุดนู่นเลย
อืม ว้าว
สวยมากเลยเดี๋ยวเราไปชมดูกัน
ได้ค่ะ
การเพื่อนวันนี้ก็อีก
เดี๋ยว เอาเรือนี่เขาบริหารจัดการยังไงคะเนี่ย
เรือบริหารจัดการยังไงเรือเนี่ยเป็นเขาจ้างค่ะ นี่เรือของรีสอร์ทเขาจ้างน้อง แล้วก็ทุกลำมันของเขาเขาแต่ว่าเขาจ้างน้องๆทุกคนเลย แต่ว่าของเขาเขามาทำเป็นของที่นี่เป็นชุมชน
อืมแล้วก็ต้องจัดคิวกัน
ใช่ค่ะ
ไปใช่ไหมอืม
ก็ก็เป็นคิวเหมือนกันจัดเหมือนกัน ต้องทำแบบนี้ถ้าไม่ทำระบบมันจะมั่ว ก็เลยจับเป็นกลุ่มเลยวันนี้คิวของเขาคนนี้ขับพรุ่งนี้จะเป็นคนอื่นอีกขับ
อืม
ไกด์ก็คนอื่นอีก ทุกคนต้องเป็นระเบียบ
อืม แล้วแล้วเอ่อรายได้บางส่วนให้ชุมชนไหม
เพราะว่าเขาจะแบ่งกันน้องเขาเพราะว่าเงินตรงกลางก็จะให้ชุมชนนิดนึงเพราะว่าให้น้องด้วยแล้วก็คนขับเรือด้วยเจ้าของเรือด้วย แล้วก็ไกด์ด้วยทุกคนก็เตะกันเป็นกลุ่มเลย ช่วยได้คนละนิดคนละหน่อย
โอเค
จ่ายรายได้ สองหมู่สามที่นี่เป็นรีสอร์ทชุมชนกระจายคนละนิดคนละหน่อย ถ้าว่าเราจะทำแบบ ส่วนตัว เราก็ทำงานไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นส่วนตัวของเขา นะคะ
อันนี้คือนักท่องเที่ยวนะคะรวมถึงคนถือกล้องด้วยนะคะ
กะสนะนะคะ
ค่ะ กะนะนะคะกะนะนะคะก็จะเป็นไกด์ประจำ
กะนะนะคะ เป็นไกด์นำเที่ยวค่ะจะ
นำเที่ยวค่ะ
เอ่อช่วยบอกว่าตรงนี้เป็นอะไรยังไง
ค่ะ
ท่องเที่ยวนะคะ
อ่ะของเราก็คือนักท่องเที่ยวนะคะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
สันหลังมังกร
อืมค่ะค่ะนี่เราก็จะมีกะนะนะคะเป็นผู้นำทางเรามีน้องหนึ่งนะคะมี
จะพาไปเที่ยวไปชมทะเลว่าเป็นอากาศยังไงตอนเช้านะคะ
กะ มาเรียม
สวัสดีค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าบากันเคย บากันเคยเนี่ยเป็นที่พัก เคยเนี่ยเป็นที่ทำกะปิ ที่เขาเขาสงสัยว่าทำไมเขาเรียกบากันเคย เขาเรียกว่าบากันเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยเป็นคนมาเลเซีย เขามาทำกะปิที่หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็ทำกะปิก็เสร็จประมาณสักอาทิตย์ก็จะมากกะปิแล้วก็จะกลับไปมาเล กลับมาเลก็มาทำที่นี่ต่อ เพราะว่าบะเป็นเขาทำกะปิโดยเฉพาะอะไรหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านเล็กๆเมื่อก่อนหมู่บ้านไม่มีเยอะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆอ๋อเพราะว่าเขามาทำกะปิเสร็จก็กลับไปในหมู่บ้านไทยที่นี่เป็นบรรยากาศทะเลสวยงามมากเป็นของธรรมชาติค่ะ
ที่ที่เห็นไกลๆลิบๆนี่กะนะลองบอกดิมันมีเกาะอะไรมั่งอะค่ะ
ไอ้นี่จะเป็นเกาะมาเลเซียลังกาวี
โอ
และแล้วก็จุดที่สามตรงนี้จะเขาเรียกว่าเกาะสาม
้ เกาะสามค่ะ
เกาะสามจะเป็นหัวมังกรที่อยู่เกาะสาม
หัวมังกรอยู่เกาะสาม
แล้วก็ที่ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นต้นไอ้นี่จะเป็นเกาะทรายดำ
เกาะทรายดำค่ะ
แล้วก็จุดด้านหลังที่ใหญ่ๆจะเป็นเกาะหัวมัน
เกาะหัวมัน
อ่า
เกาะหัวมัน
เกาะหัวมัน <laughs> มีประวัติ มีประวัติด้วยเกาะหัวมันแล้วก็จุดที่สามที่เราอยู่เห็นนู่นเกาะหินเหล็ก
อ่าค่ะค่ะ อ่าฮะ เกาะหินเหล็กค่ะ
ที่เราจะไปสามจุด
ค่ะ
เกาะหินเหล็ก
เกาะหินเหล็ก
แล้วก็สลังมังกร
สลังมังกรค่ะ
และก็สปาหาดทรายดำ
สปาหาดทรายดำโอเค
ค่ะประมาณยี่สิบนาทีเราจะไปเกาะหินเหล็ก
เกาะหิน กันนะไอการที่เราจะไปทะเลแหวกเนี่ยนะมันเราจะรู้ได้ไงว่ามันแหวกไม่แหวกอ่ะ
เราต้องดูน้ำค่ะกี่ค่ำกี่ค่ำ เพราะว่าตอน เช้าเราจะดูว่าน้ำช่วงเช้าจะมาหนึ่งค่ำสองค่ำมันจะแหวกตอนเช้า ถ้าว่าเราจะดูเวลาเที่ยงอ่ะประมาณสิบสองค่ำ มันจะเป็นช่วงบ่ายน้ำช่วงบ่าย มันเป็นช่วงน้ำขึ้นน้ำลงมันสองสองเวลาน้ำขึ้นน้ำลง ถ้าเรามาแบบไม่ไม่โทรก่อนแล้วเราจะไม่รู้ว่าเออช่วงนี้น้ำเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนบ่าย
จำไทย
ต้องโทรมาก่อนเพราะว่าเขาคนที่นี่เขาจะรู้ว่าตอนเช้าน้ำประมาณไหนประมาณไหน
อยากจะลองขัวเรือ
ถ้าเรามาแบบนี้เราจะลงไปไปไม่ได้ บางทีตอนเช้าน้ำเต็มมันจะกลายเป็นตอนเที่ยงอีกมันเป็นสองสองช่วง
อืม
เดี๋ยวเข้าไปชมกันอีกทีนะคะ ค่ะ